Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you
สวัสดีครับ วันนี้มาตลาดต้นไม้นะครับเรามา
with love. Seeing all that I can learn.
ดูชายชนกัน อีกครับ นะฮะ
Can you stay
มาดูกันครับวันนี้เรามีชายชนแบบไหนมาบ้างนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
Babylon?
ครับเรามาชมกันนะครับ สวยๆฮาร์ปครับแดงฮาร์ปไงเสี่ยพงษ์วันนี้เรามีมาแบบไหนบ้าง วันนี้เสี่ยพงษ์ครับเสี่ยพงษ์
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเสี่ยพงษ์นะครับ นี่ครับ แต้มเอ๊ะเมื่อคืนเลือกผิดบ้างเปลี่ยนต้นนี้บ่ได้บ้างเหรอ
มาสิเว้าไปแนวนั้น
ว้ายเราก็เว้าไปแนวนั้นแหละเนาะ
เออ
ดูครับนี่ฮะ อันนี้ที่เสี่ยพงษ์ผ่าหัวแล้วก็เพาะ นะครับอันนี้ก็จะเป็นต้นแม่นะครับ สวยๆนะครับ มีกี่ต้น วันนี้เราเอามาแค่เสี้ยวหนึ่งนะครับ
มาเซี่ยวหนึ่ง
นะฮะ เอาอันนี้ออกสามใบละ
สามจุด
โอ้นะครับ สวยๆครับ ของมันคือของมันคือออกใบไงครับวะ
วันนี้ วันนี้ของเราไม่สนใจเราเล่นแต่ชายชนอย่างเดียว
นะครับโอเคนะครับ แล้วอันอันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
อ่าตรงนั้น
ออมเงินมันจะต้นมันจะใหญ่ไหมพี่ เป็นไม้แคะเนาะอ๋อครับ สวยสวยสวยมากครับ ครับ พี่หนุ่มพี่หนุ่มเห็นแล้วครับพี่หนุ่มเห็นแล้วครับ <laughs> พี่หนุ่มเห็นแล้วครับเป็นยังไงครับ อ่า
ใช่ครับ
นี่ต้นนี้ครับสวยมากครับ เมื่อคืนนี้ยังยังไม่ออกนะครับตอนนี้กำลังเริ่มออกแล้วแดงทั้งก้านเลยครับตอนนี้ สวยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราติดตามชมวิดีโอเราครับ ครับ ครับมาดู บอนกระดาษด่างสวยๆครับ โอ้โหสวยมากสวยมาก อันนี้อันนี้จะเป็นไข่บอนกระดาษด่าง นะครับ สวยๆครับสำหรับท่านที่ชอบต้นไม้ นะครับท่านที่อยู่มุกดาหารนะครับอยากได้บอนกระดาษด่างก็ มาติดต่อมาชมได้ครับสวยๆครับ โอ้โหนะครับตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับยังเช้าอยู่ นะครับยังเช้าอยู่ นะครับ อันนี้จะเป็น ฮองเฮานะครับฮองเฮา นะครับฮองเฮาก็มีจุดเด่นคือใบจะใหญ่สีจะแดงสด แล้วก็จะมีเม็ดขาวๆตรงนี้นะครับ ตรงหัวใบ ส่วนปีกกินรีนะครับส่วนปีกกินรีก็จะเป็น ยาวๆนะครับยาวๆนะครับสวยงามครับ อันนี้ก็จะเป็นชายชนครับ ชายชน นะครับ โอ้สวยมากครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นพระลักษณ์พระรามหรือเปล่านะครับ ฮกหลงนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ครับ เราตามเสี่ยพงนะฮะ ตามเสี่ยพงไปครับ เสี่ยพงเป็นยังไงเนาะ ตามเสี่ยพงไปครับ โอ้สวยมากครับสวยมาก นะครับ โอ้ไก่สงวนครับ ไก่สงวนไก่สงวน โอ้งามเนาะไก่สงวนเนาะ
มันแตกกอสวย
ครับสีสีสดมากเลย สีสวยมากครับต้นใหญ่ด้วยนะครับสวยมาก
ผ่าขยายแยกขยายเป็นกอสวย
นะครับ ไอ้เสี่ยพงษ์วันนี้จะเอฟตัวไหน อ๋อ
บดหลายนะ
เบิดหลายแล้ววะ
สมควรตรงนี้
สสมัยสมัยก่อนมีอันจะกิน
แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วแต่ไม่เล่น
ตั้งตั้งตั้งแต่เข้ามาเล่นต้นไม้นี้ไม่มีอะไรจะกินแล้วใช่ไหม
ต่อไปต้นไม้
เอฟอย่างเดียว เอฟอย่างเดียวเสี่ยพงษ์เอฟอย่างเดียว นะครับ
อย่างเดียว
ฮะ สวยสวยมากครับ เอฟอย่างเดียว
เงินค่าใส่งวดรถยังบ่มีท่านได้จ่ายเลื่อนเขาหมื่น ที่เขางวดที่สอง
บัตรงวดเมียด้วยสะ
โอ้
งวดรถกับบ่มี งวดเมียกับบ่มางวดรถกับบ่มีโอ้ยเพิ่นเสี่ยพงมันไม่กล้าพูดเรื่องเมียครับเพราะว่าเพิ่นตอนนี้เพิ่นโสด เออ
เมียยังไม่มา
ใช่ครับ โอ้สวยมากครับสตรอเบอรี่สตาร์ คูณซับ สวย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  ครับ เออ อ๋ออันนี้เดี๋ยวผมผมจะตัดต่อเป็นวิดีโอลงช่อง YouTube ครับ ครับสวยๆครับ
คันบ่เพชรบ่เงินจักบาท
อันนี้อันนี้เขาเอิ้นต้นเอียงแม่ นี่
น้ำคุณติ๊กกันนี่แม่บ่เจอ แสงทอง
แผงทองโอ้แล้วบ่ใบมันออกคล้ายๆสีทองทองเนาะครับอืม ครับอืม อยู่บ้านมีแต่ช้างเผือกหลายๆแท้ๆ อืม ครับสวยมากครับ ปีกินนารีบ่ เลอะเลอะบ่แม่น บ่แม่นปีกินนารีกับกวนอูมั้งห้องเฮาบ่ บ่ห้องเฮาคือใบอ๋อมันมันมันมีใบยาวอืม
ปีกินนารีนะนั่นน่ะ
อืม
ปีกินนารีการเขียว
อืม ครับสวยมากครับ นี่นี่นี่ครับ โอ้สวยสวย
อุ้ยขายใช่ไหม ไหวนะ
อันนี้เขาเรียกปุ๋ยปุ๋ยอีหยังก็แม่
ใส่ดอกไม้
ใส่ดอกไม้ละลายชาแม่นบ่ครับห้อยไว้ทั้งเทิงเนาะ
สี่เดือน
อ๋อสี่เดือนครับมันสิค่อยๆใส่ละสี
ของลูกสาว
มาใส่แล้วสีมันสิกัดมันสิสวยงามแม่นบ่ครับ
แม่นแม่น
ถ้าถ้าเฮาเอาไปใส่ผู้สาวมันสิงามบ่แม่ <laughs> วนอยู่แต่แนวเดียวพอข้านี่วนอยู่แต่แนวเดียวครับวันนี้นะครับ งามนั่นแหล้วแม่ว่า บอกแม่นั้นบอกเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่เมียผมนะเผื่อมันจะงาม ครับครับผมจะว่าจะเอาต่อกินอันนี้เด้อผมจะ ใส่ต้นไม้ยังงามเนาะ
ไปตัดแว่นรถ
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong.